สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแค่พื้นฐานนะครับวันนี้ขออนุญาตมาแบ่งปันในส่วนของตารางเงินเข้าครับกลุ่มเปราะบางประกอบไปด้วยกลุ่มเด็กแรกเกิดนะครับจนถึง6ปีกลุ่มผู้สูงอายุนะครับแล้วก็กลุ่มผู้พิการนะครับนะ3กลุ่มนี้นะครับมีตารางอะไรเข้าบ้างในส่วนของเดือนกรกฎาคม64นะครับผมแล้วก็มีรายการพิเศษเข้าด้วยเนี่ยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามีรายการอะไรเข้าบ้างนะครับ เราเริ่มจากนะครับรายการพิเศษนะในกลุ่มดังกล่าวนี้เนี่ยนะครับก็คือเพิ่มกำลังซื้อแก่ผู้ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษอันนี้ก็เดือนละ200บาทนะเวลา6เดือนก็จะเริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาคมนะจนถึงเดือนธันวาคมนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวไปลองดูรายละเอียดกันนะครับส่วนในเรื่องของวันที่อย่างที่แจ้งไปนะครับว่ายังไม่ได้มีแจ้งหรือกำหนดชัดเจนจากกระทรวงการคลังหรือจากพม.นะครับที่แบ่งปันนะครับเดี๋ยวยังไงติดตามกันต่อเนื่องว่าจะระบุนะครับในการโอนเงินเข้าให้เนี่ยวันไหนอย่างไร ต่อมาครับในส่วนของลักษณะที่รายท่านก็ได้รับนะต่อเนื่องอยู่แล้วก็คือเรื่องของเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะครับซึ่งถ้าเราลองดูปีงบประมาณ64ก็จะจบสิ้นนะครับเดือนกันยายนตอนนี้เนี่ยนะครับเดินทางมาถึงเดือนกรกฎาคมแล้วนะครับก็จะเข้าให้วันที่9กรกฎาคมอันนี้ก็จะมีการจ่ายนะครับหรือการโอนเข้าให้นะครับก็เป็นลักษณะเข้าบัญชีปกตินะถ้าเราดูตารางเวลาคร่าวๆเนี่ยนะครับตามที่เคยโอนให้ทางด้านของธกส.ก็ประมาณ 01:13 น.กสิกรเนี่ย 01:19 น.ไทยพาณิชย์ 02:10 น.กรุงไทยครับ 02:50 น.กรุงเทพ 03:00 ออมสิน 03:00 ธนาชาติและทหารไทยครับประมาณ 04:34 น.แล้วก็ธนาคารอื่นๆเนี่ยนะครับก็จะไม่เกินนะครับประมาณ 11 นาฬิกานะครับผมนะอันนี้ก็เป็นลักษณะของนะครับตารางเวลาที่มีการโอนเข้าให้โดยประมาณผ่านทางด้านของบัญชีของท่านที่ได้รับนะครับซึ่งในส่วนของนะครับกลุ่มเด็กแรกเกิดจนถึง6ปีเนี่ยก็จะได้รับ600บาทต่อเดือนนะครับท่านต่อมาครับกลุ่มผู้พิการนะครับก็จะได้รับเบี้ยความพิการใช่ไหมครับ800บาทต่อเดือนซึ่งถ้าใครเนี่ยนะครับเป็นผู้พิการแล้วก็อายุต่ำกว่า18ปีนะครับอันนี้ก็ได้รับ 1,000 บาทต่อเดือนนะสำหรับผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับก็จะได้รับเพิ่มอีก200บาทนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะที่จะโอนเข้าให้เหมือนกันก็คือว่าได้รับในส่วนของการโอนเข้าบัญชี800นะครับแล้วก็มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ได้รับอีก200นะเพราะนั้น800บวก200ก็เป็น 1,000 บาทตามลำดับนะครับต่อมาครับกลุ่มที่3เราเรียกว่ากลุ่มผู้สูงอายุนะฮะอายุ60ปีขึ้นไปอันนี้เป็นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะถ้าในส่วนของอายุ 60-69 ปีนะครับที่รับทราบก็คือ600บาทต่อเดือนอยู่แล้วนะครับแล้วก็ 70-79 ปี อันนี้ 700 บาทต่อเดือนนะครับ 80-89 ปีนะครับก็ได้รับ 800 บาท แล้วก็อายุมากกว่า 90 ปีขึ้นไปก็ได้รับ 1,000 บาทต่อเดือนนะถ้าตารางนะครับในส่วนของปีงบประมาณ 64 นะครับก็จะเสร็จสิ้นเดือนกันยายนเช่นเดียวกัน ก็เดินทางมานะครับถึงเดือนกรกฎาคมแล้วนะครับก็จะมีโอนเข้าให้วันที่ 9 กรกฎาคมนะ ก็ถือว่าเป็นการแบ่งปันข้อมูลนะครับถ้าเราดูตารางโดยสรุปนะครับอีกครั้งหนึ่งนะที่เป็นภาพให้เราเห็นภาพรวมก็คือว่าในรูปแบบนะครับของกลุ่มเปราะบางทั้งหมดเนี่ยนะครับมีอะไรแบบไหนบ้างนะครับเรามาดูรายการแรกจากสรุปนะจากที่เราแบ่งปันตะกี้นี้นะครับก็เป็นโครงการเพิ่มกำลังซื้อของผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนะครับก็เดี๋ยวรอดูในส่วนของวันที่อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะมีการประกาศอย่างไรโอนเข้าวันไหนนะครับโดยรูปแบบก็ได้รับ200 บาทนะครับของเดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนธันวาคมเลยอันนี้ใช้รูดซื้อสินค้านะครับผ่านบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดนะที่ท่านเคยได้รับโครงการก่อนหน้ามาอันนี้ก็สามารถมาดำเนินการได้รับต่อเนื่องนะครับซึ่งก็ไม่ต้องทำอะไรนะเดี๋ยวรอแค่ในเรื่องของประกาศวันชัดเจนอีกครั้งหนึ่งว่าจะมีการโอนเข้าวันใดนะครับรายการต่อมาครับอันนี้ก็จะเป็นเบี้ยนะครับดูแลเด็กแรกเกิดจนถึง6ปีนะครับก็จะมีการโอนเข้าให้วันที่9กรกฎาคมซึ่งก็ได้รับ600บาทนะครับของปีงบประมาณ64ก็ได้รับทุกเดือนนะต่อมาครับก็จะเป็นเบี้ยผู้สูงอายุนะครับอันนี้ก็แบ่งตามที่เราแจกแจงไปนะช่วงอายุปีต่างๆก็เข้าวันที่9กรกฎาคมเหมือนกันก็จะได้รับแต่ละช่วงอายุเนี่ยนะครับตั้งแต่600บาทจนถึง 1,000 บาทปีงบประมาณ64ก็ได้รับทุกเดือนเช่นเดียวกันนะครับในส่วนของผู้พิการแล้วก็มีบัตรคนจนเนี่ยนะครับก็จะได้รับเยอะกว่าเพื่อนหน่อยซึ่งประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับก็จะมีในส่วนของนะครับ200 บาทครับก็จะเป็นโครงการเพิ่มกำลังซื้อใช่ไหมครับแล้วก็800 บาทเนี่ยเราได้รับเบี้ยความพิการที่โอนเข้าบัญชีโดยตรงอยู่แล้วและถ้าใครมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนก็ได้รับอีก200 บาทที่จะโอนเข้าในวันที่22 กรกฎาคมตามลำดับนะถ้าเรารวมนะครับนะก็จะได้รับถึง 1,200 บาทเลยทีเดียวนะในกลุ่มนี้นะครับต่อมาครับเป็นกลุ่มผู้พิการที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะครับอันนี้ก็ได้รับ 1,000 บาทนะครับของปีงบประมาณ 64 ทุกเดือนอยู่แล้วนะครับโอนเข้าบัญชีโดยตรงนะครับแล้วก็กลุ่มสุดท้ายนะครับผู้พิการที่อายุนะครับมากกว่า 18 ปีขึ้นไป แต่ลักษณะเนี่ยนะครับไม่ได้มีเขาเรียกว่าบัตรคนจนใช่ไหมก็จะได้รับ800 บาทถ้าใครนะครับผมนะได้เขาเรียกว่าเข้าร่วมโครงการนะของเพิ่มกำลังซื้อก็จะได้รับอีก200 บาทนะครับผมนะอันนี้ก็เป็นลักษณะที่แบ่งปันแล้วก็สรุปตารางให้กับทุกท่านได้รับทราบข้อมูลกันว่ากลุ่มเปราะบางนะครับมีในเรื่องของกลุ่มไหนได้รับเงินเท่าไหร่นะครับวันที่ใดเพื่อจะให้กับท่านได้ดูง่ายมากขึ้นนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นการแบ่งปันข้อมูลกันนะครับเอาละถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดตามกันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับและที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะ ท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับ ช่องแค่พื้นฐานต้องล่ำลาไปแล้ว ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ